เมืองไทยสวยทุกที่ เท่ทุกสไตล์ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
เพียงคุณซื้อ SOM c o d y ทิเบตแอนด์ภูฏาน 1 กล่องเพียง 1,990 บาท ฟรีอีก 1 กล่องทันที โทร 1781
ปวดเมื่อยหลังไหล่ มาวิน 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 น้ำมันยาตรามาวิน
แบรนด์จูเนียร์รสช็อกโกลาวา และรสน้ำผึ้งมีส่วนผสมของน้ำผึ้งแท้ เพิ่มลูทีน และเพิ่ม DHA 50%จากสูตรเดิม แบรนด์จูเนียร์รสน้ำผึ้งหอม มีจำหน่ายแล้วที่7-Eleven และร้านค้าทั่วประเทศ
Shopee 99 Super Shopping Day ถึง 9 กันยายนนี้
วันนี้บ้านมีอะไรมากกว่าที่คิด มีพรสวรรค์ที่เพิ่งค้นพบ มีตัวเล็กที่เพิ่งรู้ว่าไม่เด็กแล้ว มีเรื่องหยอกกันจนสีปึก มีช่วงเวลาพิเศษให้กันได้มากขึ้น เพราะบ้านเป็นได้มากกว่าที่เคย ใหม่โค้กไม่มีน้ำตาลกลิ่นออเรนจ์
หมดปัญหาเดิมๆกับเตาแก๊สที่ไม่ได้คุณภาพ คุณเคยเจอปัญหาเหล่านี้หรือไม่ หัวเตาติดติดดับดับๆขึ้นสนิมทำความสะอาดยาก เสียเวลาเสียอารมณ์ในการทำอาหาร แต่ปัญหาเหล่านี้จะหมดไป ด้วยชุดเตาแก๊สเซราโน K2000 หัวคู่ หัวฟู่ทองเหลืองตัวนี้ ตัวเครื่องผลิตจากสแตนเลสอย่างดี ทนทานต่อการใช้งาน ออกแบบหัวคู่ หัวฟู่ทำอาหารได้หลากหลายเมนูในครั้งเดียว ร้อนเร็ว ไฟแรงเต็มประสิทธิภาพ ไฟแรงเท่ากันสม่ำเสมอ หัวเตาเป็นทองเหลืองชุบคุณภาพ ทนทานต่อการขึ้นสนิมทำความสะอาดง่าย ถอดเช็ดสะอาด เพื่อเป็นการการันตีคุณภาพสินค้าที่คุณผู้ชมจะได้ไปนะครับ เราจะมาโชว์ความร้อนแรงของเตาแก๊สเซราโนรุ่น K2000 ครับผมว่าร้อนแรง ร้อนเร็ว ร้อนกระจายร้อนทั่วถึง คือความร้อนเนี่ยเราจะเห็นได้เลยว่าปลาเนี่ยนะครับพอลงไปเนี่ยร้อน
ค่ะ ในขณะที่กำลังทอดปลาอยู่นั้นนี่ไม่เสียเวลาเลยนะคะ
ครับ
อีกหนึ่งหัวของเตาแก๊สทำอะไรคะเนี่ย
ต้มซุปน่องไก่ค่ะ
โอ้ ผมขออนุญาตฉีกสักนิดหนึ่งได้ไหมฉีกง่ายมากด้วยนะครับโอ้
เรียกว่าหัวเตาแก๊สสองหัวนี้ประหยัดเวลาในการทำอาหารได้จริง ๆ เลยนะคะ
ยกครัวใหม่กับโปรโมชั่นสุดคุ้มที่หาไม่ได้อีกแล้ว จ่ายเพียงหนึ่งได้สินค้าถึง 17 ชิ้น เตาแก๊สเซราโนหัวคู่ หัวฟู่ รุ่น K2000 พิเศษ สั่งซื้อตอนนี้เราแถมกระทะเคลือบ non-stick ขนาด 32 เซนติเมตรให้ 1 ใบ ตะหลิว 1 อัน กระบวยอีก 1 อัน ชุดหม้อสแตนเลสพร้อมฝาปิดอย่างดีอีก 3 ใบ มาพร้อมชุดมีดอีก 5 เล่ม เท่านั้นยังไม่พอ ชุดชามแก้วอีก 5 ใบ รวมทั้งหมด 17 ชิ้น มูลค่ากว่า 4,430 บาท แต่คุณผู้ชมจ่ายเพียง 1,590 บาทเท่านั้น สิทธิพิเศษสำหรับ 30 สายแรกเท่านั้น รีบโทรเข้ามาตอนนี้นะครับ สั่งซื้อสินค้าหรือสอบถามเพิ่มเติมโทร 1781 หรือช่องทางไลน์ที่ @rsmall ช็อปทันทีส่งฟรีทั่วไทยเก็บเงินปลายทาง
อยาก boost วิตามินให้ผิวกาย ไม่เห็นต้องลำบาก ใหม่วาสลีนซูเปอร์วิตามินเซรั่มผสานวิตามินเข้มข้นจากเซรั่มผิวหน้าไว้ในขวดเดียว ช่วยลดเลือนจุดด่างดำ3เท่า boost ผิวดูกระจ่างใส
ใช้เทพไทยแล้วรู้สึกยังไงครับ
ปากสะอาดค่ะ
ปากสะอาดครับ สะอาดสดชื่น สะอาดทั่วทั้งช่องปาก
สะอาดแบบที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อน
ก็สะอาดแบบเทพไทยไงครับ
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
ทั้งพื้นผิวเล็ก พื้นผิวใหญ่ ล้วนมีความเสี่ยงจากเชื้อโรค ใหม่ Pro Max พิสูจน์แล้วว่าฆ่าไวรัสและแบคทีเรีย ด้วยสารโซเดียมไฮโปคลอไรต์โดยไม่ทำลายพื้นผิว เราคือ Pro Max ไม่หยุดที่จะช่วยปกป้องคุณจากเชื้อโรค
อยากได้ขนมไทยเย็นๆว้าวๆ
วอยที่นี่ไลฟ์ใหม่ไง จัดเต็มสาคูแคนตาลูปเป็นไอติมแท่งอร่อยว้าว เต็มรสแคนตาลูปน้ำกะทิแท้ๆ เต็มคำสาคูเหนียวนุ่ม ใหม่ ลองเลย อร่อยทั้ง3รสใหม่วอยเช่ดีไลท์
เพิ่มการใส่ใจตัวเองทานวันละเม็ดก่อนนอนซีเทรียโดยแอนจักรพงศ์
สนใจติดต่อ 02-822-6678 หรือทุกช่องทางโซเชียลมีเดียของ JKN Shopping
ฉันเบื่อกับคราบฝังแน่น ผ้าหมอง และเชื้อแบคทีเรีย
ใช้ Vanish Oxy Action ช่วยขจัดคราบผ้าดูสดใส ช่วยฆ่าเชื้อแบคทีเรียในการซักครั้งเดียว เริ่มกันที่น้ำจิ้ม แค่ใช้ผงซักฟอกแล้วเพิ่ม Vanish พลัง Oxy Action ที่มากขึ้น จะเข้าสลายคราบที่ซักออกยาก ให้ผ้าสีดูสดใส จัดให้หนักขึ้นกับคราบแกงและถุงเท้าที่มาพร้อมเชื้อโรค หมดปัญหาแค่ใช้ Vanish ทุกครั้งที่ซักผ้าดูสะอาด ช่วยขจัดเชื้อแบคทีเรีย
ว้าว ดูสะอาด
คงความสดใสให้ผ้าสวยด้วย Vanish
boost ผมสะอาดดูนุ่มชุ่มชื้น Dove ไฮยาลูรอนแชมพูใหม่ พลังจากไฮยาลูรอนจากสกินแคร์แชมพูเซรั่มใส ทำความสะอาดล้ำลึก boost ผมดูนุ่ม ดูชุ่มชื้น ใหม่ Dove ไฮยาลูรอนเซรั่มแชมพู
ยาแก้ไอตราอาปาเช่ สัญลักษณ์รูปคนป่าอาปาเช่ เรื่องชาอย่าปล่อยให้ชิน เมทิโคบอล มีตัวยามีโคบาลามิน รักษาอาการชาจากปลายประสาทอักเสบ โซลส่งความห่วงใยเคียงข้างคนไทย เราจะยิ้มและก้าวไปด้วยกัน
SALZ
กลับมาในช่วงนี้ครับอัปเดตสถานการณ์น้ำท่วมกันหน่อย ถ้าน้ำท่วมมาจากเหนือเนี่ยจังหวัดที่อ่วมแล้ว